สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่พระเครื่องบ้านๆบอยบางบัวทองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวพระกล้องส่องพระให้ดูก่อน คือ ผมสั่งผมสั่งตัวนี้มา แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นอันนี้คือกล้องใหม่เลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะพี่ดูนะเนี่ย ผมใช้ประมาณสองครั้งนะครับ เป็น Canon นะครับ สิบ เอ็กซ์ นะครับ เคลือบ Multicoat นะครับผม ราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวผมคือคือคือมีพี่คนหนึ่งจริงๆอ่ะทำไมผมถึงรีวิวเพราะว่า มีพี่คนหนึ่งทักมาถามผมนะครับผมว่าผมใช้กล้องอะไรนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับ ผมใช้ประมาณ ผมใช้ประมาณไอตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น Canon อ่าตัวนี้เป็น Nikon นะครับ นี่เป็น Nikon นะนี่ใหม่ๆเลยครับ พี่ดู body ยังเงาวับเลย ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมใช้ประมาณสองสามครั้งนี่แหละ นะครับ แล้วนี้น้องชายนะครับ เป็นแฟนของน้องนะครับ ซื้อตัวนี้มาให้นะครับ เนี่ยปัจจุบันผมใช้ตัวนี้นะครับ นะครับ คงไม่เป็นไรเนาะให้เห็นยี่ห้อนะครับ ผมเพราะว่าผมชอบ body นะครับเลนส์เขากว้างนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวนี้เลยนะครับ ผม ไม่ใช่ว่าสองตัวนี้ไม่ชัดนะชัดนะครับ เนี่ยผมใช้ตัวนี้ประมาณสัก สองอาทิตย์นี่แหละ แล้วผมก็ส่องบ้างไม่ส่องบ้างนะครับ ผมเพราะว่า เอ่อตอนนั้นเรายังไม่ได้จริงจังกับพระเครื่องเท่าไหร่นะครับ พอผมจริงจังปุ๊บเนี่ยนะครับ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง อ่า น้องก็เลยซื้อตัวนี้มาให้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับกับ กับตัวนี้เป็นสำรอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นิคอนนะครับ เหมือนกันสำรองนะครับ ตัวนี้คือสำรอง นะครับ ส่วนสองตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลย ผมสั่งมานะครับ ผม สำหรับพี่ๆที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากอยาก อยากอยากใช้ ผมก็แนะนำอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอ่ะ อันนี้คือนิคอนนะ ชัดนะพี่ๆชัดนะชัดนะ Lazada มีนะครับ น่าจะไม่เกินห้าร้อยน่าจะสี่ร้อยกว่าบาท เห็นไหมอันนี้อันนี้คือกล้องที่ที่ที่ เนี่ย เป็นยังไงบ้างนี่นะครับอ่ะคือตัวนี้นะ อันนี้คือนิคอนนะ ถ้าสนใจผมแบ่งให้นะครับนะครับ เอาเท่าไหร่ดี สามร้อยแล้วกันครับเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีอ่ะสามร้อยบาทนะครับ พร้อมซองหนัง นะครับอ่าต่อไปเป็น Canon อ่า Canon ก็สามจริงๆตัวนี้น่าจะแพงกว่าตัวตัวนั้นด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรราคาเดียวผมแบ่งให้เพราะผมไม่ได้ค่อยได้ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับปกติผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับผม ขึ้นอยู่กับสายตาของใครมากกว่าจะโฟกัสนะครับผม อ่าเมื่อกี้ชัดนะตัวนี้ผมส่องให้ดูแล้วนะชัดนะครับเมื่อกี้ อ่ามาดู Canon กัน ชัดนะครับ ชัดนะ อ่ะดูชื่อนะครับพระพุทธชินราชดูชื่อนะครับ อันนี้อันนี้คือการการลองกล้องนะครับ นะครับ ผมเพราะว่ามีพี่ๆนะครับทักไลน์มาถามบอยนะครับ นะครับ ผมก็คืออยากจะได้กล้องส่องพระอยากให้บอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มต้นใหม่ๆเราเอาแค่นี้นะครับสามสี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้าเป็นอันนี้คือ อันนี้คือ Canon นะ อันนี้คือ Canon นี่นะครับดูนะ สว่างนะครับ สว่างนะครับอ่าอันนี้คือ Canon อันนี้คือ Nikon สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันนี่ นี่ นี่ อ่ามาดูตัวที่บอยใช้ ยี่ห้ออะไรไม่ทราบ เค เอ็ม ที เอ็ม อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพอดีน้องชายสั่งมาให้นะครับผม เห็นว่าตัวเลนตัวเลนกว้าง อันนี้ตัวตัวที่บอยใช้นะครับ นี่บอยใช้ตัวนี้ ที่บอยรีวิวพระทุกครั้งบอยใช้ตัวนี้นะครับนี่ เท่ากันนะครับ เท่ากันเลย ความคมชัดเท่ากันเลย แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้อาจจะเลนใหญ่กว่าเฉยๆนะครับ ผมเท่ากันเลยเห็นไหมอ่าตัวนี้อ่ะเกือบเกือบห้าร้อยนะครับผม อืม นะครับผม อ่าสองตัวเนี้ยเห็นไหมพี่พี่ดู body ดำปึ๊ดเลย ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ผมใช้ส่องอยู่ประมาณ ไม่เกินสิบครั้ง แล้วผมก็เก็บ เก็บใส่ซองหนังไว้ อ่ะ ถ้าพี่สนใจนะ ผมขายตัวละสามร้อยผมส่งให้ฟรีนะครับ body ใหม่เลยนะครับ ใหม่เอี่ยม หรือจะสั่งใน Lazada ก็ได้ ผมไม่แน่ใจราคานะ ผมต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่เกินห้าร้อยนะครับ รู้สึกจะสี่ร้อยนี่แหละ สี่ร้อยกว่าๆนี่แหละ ประมาณนี้นะครับผม ลองลองเข้าไปดูใน Lazada ก็ได้ นะครับ หรือหรือหรือว่าจะเอาตัวนี้ก็ได้ นะครับผม อ่ะ บอกเอาสามร้อยถ้วนเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับผมมีสองตัวนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ใช้เลย นะครับผม เก็บไว้ก็คือเก็บใส่กระเป๋าไว้เนี่ย ก็คือไม่ได้ใช้ ต้องใช้คำว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับผม จะเอาไว้สำรอง เวลาลืม คือกระเป๋าผมจะมีกล้องทั้งหมดสี่ตัว นะครับผม ใส่ไว้เลย อ่ะ ถ้าถ้าตัวนี้เกิดมีปัญหา อะไรพังก็ก็อาจจะเป็นสองตัวนี้ หรืออาจจะเป็นตัวนี้นะครับผม เห็นไหมเบอร์สองให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสามอันเนี่ยเบอร์สองให้ดูเมื่อกี้ความคมชัดไม่ต่างกันนะครับผม ขึ้นอยู่กับสายตาของเรา จะโฟกัสนะครับผม ยี่ห้อกล้อง ด้วยราคามือใหม่อย่างเราใช้แบบนี้ได้นะครับผม อ่า อันนี้คือ Nikon เก็บนะครับผม สนใจนะ สนใจบอแบ่งให้สามร้อยบาทนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ นะครับผม อันนี้คือ Canon นะครับ อันนี้คือ Canon body ขาวนี่คือ Canon body ดำเมื่อกี้คือ Nikon สิบ เอ็กซ์ เคลือบ Multicoat นะครับผม อ่า เรามาดูพระกันเลยนะครับผม ก็มีบางองค์ที่มีพี่ๆปิดไป เดี๋ยวบอยจะมารีวิว ล่าสุดแล้วกันนะครับอ้อสำหรับหลวงพ่อทองคำ องค์นี้ อี พี ที่แล้วเปิดเท่าไหร่นะสามร้อยใช่ไหม เอางี้ดีกว่าครับ คือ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 จริงๆอ่ะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เป็นปีห้าหกก็จริง เป็นปีห้าหกก็จริง แต่เราก็คือว่า ต้องไปทำบุญนะครับแล้วก็ท่านถึงจะให้แล้วท่านไม่ได้สร้างเยอะนะครับท่านไม่ได้สร้างเยอะแต่ทีเนี้ยนะครับตอนนั้นบอยบูชามาสองร้อยนะครับอันนี้ค่าซองอยู่เลยนะครับหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับผมอ่าบอยเอาเท่าทุนมาบอยเอาเท่าทุนสองร้อย แต่บอยส่งให้ฟรีนะครับเนี่ยปีห้าหกนะครับ นี่ครับ เนี่ยยังคาซองอยู่เลยนะครับผมซองจากวัดนะอันนี้เกาะนะครับผมบอยเอาสองร้อยบาทถ้วนอ่ะพี่พี่เห็นพี่ทักมาหลังมาหลังบ้านหาผมนะครับเนี่ย นะครับผม สวยนะครับพี่พี่ หรือเท่าไหร่ดีแพงไปไหมสองร้อย ไม่เอาดีกว่า ถ้าเอาชาพุทธคุณได้แต่ถ้าจะไปออกต่อบางที บางทีพระ ห้าหกปีนี้หกเจ็ดสิบเอ็ดปี เออเอาร้อยห้าสิบแล้วกันส่งฟรีครับจบขาดทุนห้าสิบบาทไม่เป็นไรเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีพี่ๆอยากได้อยู่นะครับเห็นทักมาถามผมนะครับผมแต่ อี พี ที่แล้วผมอาจจะเปิดไว้สูงนะครับผมเอาร้อยห้าสิบบาท อี พี นี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับอ่ะนี่ ส่วนพระเครื่องบ้านๆเออ จะแถมอะไรดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านค่อยค่อยคุยกันเรื่องแถม อ่ะเดี๋ยวเรามานี่ก่อน อ่ะมาดูพระกันก่อนเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมมา สำหรับคนที่ปิดสามองค์แรก เอาผมแถมหลวงพ่อคุณให้แล้วกันหนึ่งเหรียญ สามองค์ท่านได้สี่องค์นะครับ สามองค์สองร้อยยี่สิบบาทองค์ไหนก็ได้อ่ะผมแถมหนึ่งเหรียญนี้ให้นะครับถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะนี่นะครับ อ่ะ ผมมีสองเหรียญนะครับผมแถมให้เหรียญหนึ่งให้ให้เฉยๆนะครับผม นะครับคนแรกนะครับ ที่ดู อี พี นี้นะครับแล้วก็ปิดสามองค์นะครับ อ่าโอเคมาดูองค์แรกกันเลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมทักข้อความบอยบางบัวทองได้เลยนะครับผม Facebook นะครับผมหรือเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับผมอ่าโอเคครับมาดูสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับออกโดยวัดอินทรวิหารนะครับผมออกโดยวัดอินนะครับผมปีสี่สองนะครับกะไหลทอง เรามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ตะกรุด ตะกรุด หมดแล้วครับพี่ๆตะกรุดหมดแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับตะกรุดหมดแล้ว ทั้งสามดอกนะครับผม มีผมแถมด้วยนะครับผมพูดใน อี พี ที่แล้วนะครับว่า คนแรกที่ปิดผมจะแถมตะกรุดให้ผมแถมไปแล้วนะครับผมอ่า คือตอนนี้ตะกรุดไม่มีเลยนะครับ เอาเป็นแถมพระแทนดีกว่าครับอ่าแถมพระแทนดีกว่า อ่าสามองค์นะครับสามองค์คนแรกครับผมแถมหลวงปู่คูณให้หนึ่งองค์นะครับผมคนแรกนะครับ นะครับผม เดี๋ยวองค์ที่สองเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับคนที่สองที่ปิดอีกสามองค์เราค่อยว่ากันนะครับผม เพราะผมผมแถมให้นะครับ นะครับแต่ต้องปิดสามองค์นะครับพี่พี่ อันนี้เป็นนะครับเหรียญภูเขาทองลงยาแดงนะครับ ความคมชัดก็ไม่ต่างกันนะครับ Canon Nikon ไม่ต่างกันเลยนะครับ สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผมอืมเคลือบ Multicoat นะครับ อ่าอันนี้เหรียญ ภูเขาทองลงยาแดงนะครับปีสามสี่นะครับ ต่อไปเหรียญครับเหรียญวัดสร้อยทองนะครับ นะครับหลวงพ่อเหลือนะครับกระไหลทองนะครับนี่ หลวงพ่อสุดผมก็เหลือแค่องค์เดียวนะครับเหลือแค่เหรียญเมืองทองเหรียญเดียวนะครับเหรียญหยดน้ำเมืองทองนะครับ เพราะตอนนี้ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับผมว่าถ้าใครช้อนได้ช้อนเลยครับ ถ้ามีกำลังเช่านะครับ เช่าเก็บไว้ดีมากๆครับ เดี๋ยววันหนึ่งเหรียญหลวงปู่สูงขึ้นจะหายากนะครับทีนี้ อันนี้หลวงพ่อศรีอารีนะครับ อ่าพระบ้านๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับสามองค์นะครับสองร้อยยี่สิบบาทลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับ อ่าบอกก็จะลงกล้องให้ดูนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ครับทัก Messenger Facebook นะครับ พิมพ์เลยบอยบางบัวทองนะครับเดี๋ยวบอยส่งให้ดูนะครับ นะครับลงกล้องให้ดูพร้อมนะครับผมชอบค่อยเช่านะครับผมไม่ชอบ ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สามองค์แค่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับคุ้มนะผมว่าถ้าเช่าเนี่ย เช่าสามองค์ดีกว่านะครับอันนี้หลวงปู่ดำนะครับวงเล็บด้านล่างอู่ทองนะครับนี่ นะครับผม จังหวัดราชบุรีนะครับ อ่ะนี่นะครับหลังเหรียญนะครับ ยกเจ้าฟ้าพระอุโบสถสี่ปคหนึ่งเจ็ดนะครับลองดูให้ชอบก็เช่านะครับ พระเครื่องบ้านๆครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนที่ผ่านๆมานะครับ อ่าวันนี้ก็ ส่งไป สามสี่องค์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ค่าขนมให้ลูกสาวนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ พอเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับเราก็จะ สู้หาเงินนะครับทุกวิธีทางนะครับให้เรา นะครับดูแลครอบครัวได้แบบดีครับดีที่สุดนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับผม นะครับผม ใช้ความรู้นะครับที่เรามีนะครับประกันตัวเองได้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ชอบค่อยเช่านะครับไม่ชอบไม่ซื้อหาไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายอันนี้เหรียญคูหาสวรรค์นะครับวัดคูหาสวรรค์กทมห้าสิบอ่ามาดูกันนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอเคไหมนะครับผม นะครับผม ถ้าซื้อสามองค์ก็เหมือนสองแถมหนึ่งนะครับถูกกว่าด้วยครับ นะครับถ้าองค์ละร้อยยี่สององค์ก็ต้องเป็นสองร้อยสี่นะครับอันนี้เบอร์เอาสามองค์แค่สองร้อยยี่นะครับ นะครับผมส่งฟรีด้วยนะครับลองพิจารณาดูนะครับ ความคมชัดเท่ากันนะครับ ที่บอยรีวิวเมื่อกี้เห็นไหมสาม สาม สามรุ่น สามกล้อง สามอันนะครับ สามชิ้นนะ ครับ ความคมชัดไม่ต่างกันนะครับผม กับกล้องที่บอยส่องนะครับ กับ Canon กับ Nikon เมื่อกี้ สิบ เอ็กซ์ นะครับ ไม่ต่างกันเลย นะครับผม แล้วแต่สายตาเราจะโฟกัสนะครับผม แต่บอย บอยใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวเลนส์ใหญ่เฉยๆนะครับ บอยชอบเลนส์ใหญ่ๆ นะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนั่งในใบโพธิ์นะครับ สามท่าน อ่า ท่านแรกนะครับ สามองค์นะครับ บอยแถมหลวงพ่อคูณให้นะครับ บอยแถมให้องค์หนึ่งนะครับ บอยลงกล้องให้ดูก็ได้ คนแรก นะครับ พี่ๆดูถ้าผ่านก็เช่าครับ ไม่ผ่านไม่เป็นไรครับ นะครับผม คนที่สอง คนที่สองบอยแถมนี้ให้เอาไหม ใช้พุทธคุณได้นะครับ เนี่ยคนที่สอง นะครับ เป็น เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ แต่ว่าเป็นพระใหม่นะครับ เป็นพระใหม่ เนี่ย บอยไปวัดภาษีเจริญมานะครับ ไปทำบุญ ไปไหว้หลวงปู่มา แล้วก็ เช่ามานะครับ ติดตัวนะครับเนี่ย ครับ สนใจบอยให้ได้ คนที่สองอ่ะ ปิดสามองค์นะครับ คนแรกหลวงปู่คูณนะครับ นะครับ อ่ะให้เลือกเอาก็ได้นะครับ คนแรกคนที่สองที่จะเลือกเอาองค์ไหนก็ได้ คนแรก อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ คนที่สองอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่บอยต้องมีสัจจะนะครับ บอยต้องมีสัจจะให้ ให้จริงๆนะครับ ตะกรุดอ่ะ พี่ที่อยู่เชียงจังหวัดเชียงใหม่ บอย บอยไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ท่านเช่าไปสามองค์ บอกก็ให้ตะกรุดไปนะครับ ผมถามว่าพี่รับไหม พี่เขารับนะครับ โอเค ได้เลย บอยแถมตะกรุดให้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ อย่างที่บอยบอกว่าบอย ศึกษาหลวงปู่สุดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพระบ้านๆย่อยๆบางทีบอยก็อาจจะแบบ ไม่แม่นนะครับบอยก็จะลงกล้องให้ดูแล้วก็จะให้พี่ๆดูกันเอาเอง นะครับ เราก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ดู YouTube ดูพี่ๆนะครับ ที่มีความรู้กับผมนะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับกับเหรียญ สมเด็จป๋านะครับไม่อยู่แล้วนะครับบอยปล่อยไปแล้วนะครับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ นะครับเข้ามานะครับเช่าแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้บอยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณเฮียนะครับ นะครับเฮียท่านหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อท่านท่านเข้ามาปิดนะครับ นะครับสมเด็จป๋านะครับปีหนึ่งห้านะครับพระดีที่น่าเก็บราคาแค่หลักร้อยเองนะครับพี่ๆ ก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ รุ่น เอ็ม สิบหก นะครับได้ฉายารุ่น เอ็ม สิบหก คือยิงไม่ออกนะครับ ปืนยิงไม่ออกนะครับพี่ เอ็ม สิบหก นะครับ ยิงแต่ยิงไม่ออกในชื่อรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับ แต่เป็นรุ่นที่สองนะครับปีสามสามทันหลวงพ่อแพรปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะพุทธชินวรนะครับพี่พี่ นี่นะครับ อ่าต่อไปอันนี้เป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เนื้อเงิน บางทีเงาส่องไม่ไม่ค่อยชัดขอประทานอภัยนะครับพี่พี่ ส่องให้ดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ปีสองสองนะครับนี่ หลักศิลาจารึก อันนี้เป็นองค์พระศิวลีนะครับโชคลาภนะครับพี่ๆท่านอาจารย์ได้โชคลาภนะครับนี่ครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่นะครับเลี่ยมสมมตินะพี่ๆดูนะครับถ้าเลี่ยมขึ้นคอนี่ ส่วนตัวนะผมมองว่าสวยมากนะครับ เนี่ย พระศิวลีนะครับนี่ นะครับ พระองค์ไหนได้หมดครับสามองค์สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะครับ คนแรกเดี๋ยวบอยแถมหลวงพ่อคูณให้นะครับคนที่สองบอยแถมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำให้นะครับ นะครับคนแรกแถมนี่นะครับอ่าคนที่สองนะครับแถมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นะครับ รับไม่รับก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าบอยให้บอยเต็มใจให้นะครับ เพราะว่าบางทีบอยเข้าใจนะครับพี่ๆบางท่านอยากได้นะครับ อยากปิดแต่ทีนี้บางทีเอาจริงๆนะพี่ๆบางคนเขาอาจจะงบไม่ถึง นะครับสมมติบอยเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็สามองค์มันสามร้อยกว่าบาท เกิดสมมติว่าบางพี่ๆบางท่าน เงินเดือนยังไม่ออกอะไรเงี้ยอยากได้ ผมก็เลยเอางี้ดีกว่านะครับผมทัวร์เฉลี่ยกันไปนะครับ สมมติว่าบางองค์บอยเช่ามาห้าสิบบาทบางองค์บอยเช่ามาสี่สิบบาทอย่างเงี้ย นะครับผมบอยทัวร์เฉลี่ยกันไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามองค์สองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะครับ แค่นั้นพอครับผม ใจเขาใจเราแบ่งแบ่งกันนะครับแบ่งกันทำมาหากินนะครับ ครับต่อกันคำเดียวนะครับ แต่ก่อนเนี่ยบอยเปิดสองร้อยห้าสิบด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆท่านหนึ่งบอกว่าบอยสองร้อยยี่สิบได้ไหมอะไรเงี้ย นะครับผมได้ครับผมผมก็เลยบอกว่าได้แล้วก็ ขายสองร้อยยี่สิบบาทมาเลยนะครับ สมมตินะถ้าผมจะขายสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมก็ทำได้นะครับเพราะว่า เพราะว่า บางที บอยได้ขายไปแล้วอ่ะสองร้อยยี่สิบบาทแล้วถ้าเราไปขายสองร้อยห้าสิบบาทพี่มัน มันไม่มันไม่มีสัจจะต่อตัวเองอะพี่ไม่ไม่เอาไม่ดีนะครับนะครับเราต้องจริงใจนะครับ ได้ขายสองร้อยยี่ก็ยืนสองร้อยยี่นะครับผม มาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อยากได้หลวงปู่ทวดนะครับตั้งหน้ารถก็ได้นะครับนี่นะครับผม อันนี้นะครับบอยแยกนะครับอันนี้บอยขอร้อยห้าสิบบาทนะครับอย่างนี้นะครับ ตั้งหน้ารถได้นะครับพระผงขวัญวัดห้วยมงคลนะครับ นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนองค์นี้ก็ร้อยยี่เหมือนเดิมนะครับคะคะคะกันได้นะครับอันนี้นะครับ เหรียญสวยนะครับวัดลาดประคองธรรมของพี่โทนบางแคนะครับ อ่าเป็นมูลนิธิลุงกตัญญูของพี่โทนบางแคนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอยให้ดูเหรียญนะครับ ว่าร้อยยี่สิบบาทนะครับพร้อมกล่องนะครับ พระปีห้าสองนะครับ นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ นะครับพ่อร่วงโรจริตนะครับ เหรียญสวยนะครับพี่ พี่ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เจดีย์ภูเขาทองนะครับ เจดีย์นครพนมนะครับนี่ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อันนี้เจดีย์ นครปฐมองค์พระปฐมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ปีห้าสองนะครับ พบเจอน้อยเหมือนกันนะครับถึงจะเป็นพระใหม่ปีห้าสองแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพี่ๆอ่านี่นะครับพร้อมกล่องนะครับ นี่ฮะจัดไปนะครับ ส่วนหลวงพ่อทองคำนะครับเอาเท่าทุนนะครับที่บทไปเช่ามานะครับสองร้อยบาทนะครับพระสร้างปีห้าหกนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ไม่ ท่านไม่ได้แจกทั่วๆไปนะครับต้องมีคนไปทำบุญนะครับท่านถึงจะแจกแล้วก็ไม่ได้สร้างเยอะนะครับถ้าพี่ๆอยากได้ไปขึ้นคอนะครับบอกเอาแค่สองร้อยบาทนะครับผมเท่านั้นนะครับปีห้าหกนะครับก่อนลูกผมเกิดอีกนะครับเนี่ย นะครับผมสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ นะครับผม อ่าเรามาแบ่งให้นะครับอันนี้ก็ร้อยยี่สิบนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับอ่าออกที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เนี่ยหลวงพ่อเขียนนะครับอยู่ในกล่อง เดี๋ยวบอกให้ดูนะพระปีสามเก้านะครับ จังหวัดชัยนาทนี่ไง นะครับจังหวัดชัยนาทเห็นไหมครับ นะครับอ่ะเรามาดูพระกันต่อนะครับผม มีพระผงด้วยนะครับ พระจรัญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ อันนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับพี่ๆ เพราะว่าถ้าไปเช่าที่วัดก็ สองร้อยถ้วนนะครับผมวัด วัดสะพานสูงนะครับ เพราะบ้านบอกก็อยู่ไม่ไกล นะไปกับลูกสาวแล้วก็เช่ามานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เก่งมากนะครับ อันนี้สร้างครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับ เนี่ยนะครับผม หรือใครอยู่ใกล้ไปเช่าได้นะครับ แค่สองร้อยเท่านั้นนะครับ อ่านะครับ กับแบ่งปันพี่ๆบางคนอาจจะศรัทธาหลวงปู่นะครับ แต่นะครับอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสผ่านมาอาจจะอยู่จังหวัดอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับ อ่ะมาแบ่งให้แล้วกันนะครับ บอกเอาเท่าทุนสองร้อยบาทแล้วบอกขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนะครับพี่อ่ะ นะครับเดี๋ยวบอมีโอกาสบอยไปกราบหลวงปู่หรือไปเช่ามาใหม่นะครับไม่เป็นไร นี่นะครับอ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พระปิตาบอยเช่ามาคู่กันบอยให้แม่นะครับ ใช้นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นพระบ้านๆอันนี้เป็นหลวงพ่อคำใบนะครับ พระบ้านๆนะครับพระต่างจังหวัดตากนะครับ อย่างนี้จริงๆผมก็แถมได้นะแถมให้ พี่ๆนะครับเพราะว่าเป็นพระบ้านนะครับ พระบ้านๆ อี พี ก่อนหน้านั้นก็ดูได้นะครับดูได้แล้วก็แคปภาพถามได้นะครับว่าองค์ไหนอยู่บ้างนะครับบางทีบอยก็ไม่ได้ ไม่ได้แจ้งว่าองค์นี้ปิดไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมแคปภาพทักหาบอยได้นะครับสอบถามทาง Facebook ก็ได้นะครับ บอยบางบัวทองนะครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่จันทาเมื่อกี้เป็นหลวงปู่ลีนะครับ ส่วนกล้องก็ตัวละสามร้อยพี่ๆบอยส่งให้ฟรีครับ กล้องใหม่เอี่ยมเลยบอยไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้อยู่ประมาณสองสามครั้งไม่เกินไม่เกินห้าครั้ง <coughs> บอยสั่งมาก่อน ช่วงต้นปีอ่ะช่วงมกราหรือกุมภาเนี่ยบอยจำไม่ได้แล้วบอยเก็บอย่างเดียวบอยก็ใช้แค่ตัวเนี้ยนะครับผมแต่เมื่อกี้บอยลงกล้องให้ดูแล้วใช่ไหมว่า ความสว่างนะครับเท่ากันเลยนะครับผม นะครับสำหรับพี่ๆที่ ไม่ได้เขาเรียกว่า ฝึกฝึกดูอะไรเงี้ยเหมือนบอยเนี่ยฝึกดูบอยก็ใช้กล้องแค่หลักร้อย ไอตัวที่บอยส่องอยู่นี่ก็ประมาณห้าร้อยนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยอะไรเงี้ยครับ ท่านแรกนะครับบอยแถมหลวงปู่คูณนะครับสามองค์นะครับปิดท่านแรกท่านที่สองบอยแถมหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับ ท่านที่สามบอยแถมนี่ให้ครับพญาสาริกาครับเงินกับทองนะครับนี่นะครับ บอยแถมให้นะครับ สามท่านนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะรีวิวเป็นพระเหรียญก่อนนะครับส่วนพระผงเราดูใน อี พี ก่อนหน้านั้นได้นะครับ อันนี้นะครับผมเป็นวัดท่าซุงนะครับเป็นพระสังฆจายวัดท่าซุงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อาจจะเนื่องด้วยเวลานะครับบางทีบอยรีวิวพระผงได้ไม่หมดเพราะว่าเวลานะครับเนี่ยตอนนี้ก็ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ นะครับผม อ่านะครับผม ก็ แคปภาพนะครับทักหาบอยบางบัวทองได้นะครับแคปภาพทักคุยราคากันได้แล้วก็ นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับหนึ่งองค์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสามองค์สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมตามที่บอยได้พูดไปเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็อวยพรพี่ๆเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนที่ผ่านๆมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเฮงๆครับ